ครับนี้เราจะมา vs เหยื่อค่ายไทยสตรีทฟิชชิ่งครับ เออเราจะมา vs กันครับ ระหว่างก้านคอกับ เออฟ้าลั่นนะครับนี่ครับ test เสียงครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับ ว่าเสียงใครจะลั่นกว่านะครับ กับตัวเก่ากับตัวใหม่ อันนี้ฟ้าลั่นนะครับ ตัวเก่าของค่ายไทยสตรีทไปดูก้านคอกันเลยครับ ไปใกล้ๆ ไหม เนี่ยครับ อันนี้ก็จะออกลั่นๆนิดนึงครับ แต่อันนี้ ลั่นแล้วก็เตะนุ่มครับ อันนี้ก็ นะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ ใช้ดีครับ รีบๆซื้อนะครับ ก้านคอตัวใหม่ สามจุดห้า เซน ครับ